สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับศึกกีฬาซีเกมในปีนี้ก็ได้เริ่มต้นทำการแข่งขันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยฟุตบอลชายในวันแรกก็มีการลงแข่งขันทั้งหมดสองคู่ด้วยกัน นั่นก็คือคู่แรกจากกรุ๊ป บี ที่ทีมชาติ Vietnam เฉือนเอาชนะทีมชาติลาวไปได้แบบหืดจับสองประตูต่อหนึ่งในขณะที่คู่ที่สองจากกรุ๊ป เอ ทีมชาติไทยของเราประเดิมสนามได้อย่างสวยงามด้วยการถล่มทีมชาติติมอร์ไปได้แบบขาดลอยถึงหกประตูต่อหนึ่ง ซึ่งจากการคว้าสามคะแนนเต็มได้แบบเด็ดขาดของทัพช้างศึกชุดซีเกมในแมตช์แรกนี้ แฟนชาติที่เป็นหนึ่งตัวเต็งที่จะมาแย่งชิงเหรียญทองกับไทยเราอย่างชาว Vietnam เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นแรกได้มาคอมเมนต์หลังชัยชนะแบบขาดลอยของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ดูทีมชาติไทยเล่นแล้วมันสนุกจริงๆเลย แต่ว่าคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งความคิดเห็นนี้ว่ามันดูสนุกก็เพราะว่าทีมชาติไทยนั้นเจอกับทีมที่อ่อนแอที่มาเปิดเกมสู้ด้วย ถ้าพวกเขาลองเจอกับลาวที่ตั้งรับแน่นๆดูสิ ไทยจะยังสนุกได้อยู่ไหม ที่คนต่อมาก็มองการคว้าชัยของไทยเราในแมตช์นี้ด้วยว่าการเอาชนะทีมอย่างติมอร์ได้หกประตูต่อหนึ่งเนี่ย มันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้หรอก ส่วนแฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหลังการคว้าชัยของทัพช้างศึกชุดซีเกมว่า สไตล์การเล่นของทีมชาติไทยนั้นมีเอกลักษณ์จริงๆนะ ไม่ว่าพวกเขาจะผ่านโค้ชมากี่ยุคกี่สมัยก็ยังสามารถคงอัตลักษณ์เดิมเอาไว้ได้ เกมบุกของพวกเขามีความเร็วประสานงานกันได้อย่างรวดเร็วว่องไวสามารถบีบพื้นที่คู่แข่งขันจนแทบไม่มีโอกาสให้เล่นได้ และต่อให้พวกเขาต้องเจอกับทีมที่ตั้งรับลึกพวกเขาก็ยังสามารถเจาะได้ตลอด ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบว่า โดยรวมแล้วเนี่ยไทยยังคงเหนือกว่า Vietnam นะ ถ้า Vietnam จะชนะหรือว่าเสมอพวกเขาได้ก็คงจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์ แต่ว่าจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับด้วยการโต้แย้งว่าแล้วเกมที่ทีมชุด U ยี่สิบสอง ของไทยเคยแพ้ให้กับทีม U ยี่สิบสอง ของ Vietnam ยับถึงศูนย์ประตูต่อสี่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าดวงหรือว่าอะไรล่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้คนก่อนหน้านี้ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับอีกครั้งหนึ่งว่า มันก็เพราะว่าดวงช่วยแรงมากนั่นแหละ สิบนัดที่ได้เจอกับไทยที่ผ่านมา Vietnam ชนะได้สองเสมอสี่และแพ้ไปถึงสี่ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงประเด็นนี้ด้วยการอ้างอิงผลงานที่ผ่านมาของทีมในรุ่นนี้ว่า ทีมในรุ่นนี้ของ Vietnam เนี่ยไม่แพ้ไทยมาเกือบสิบปีแล้วนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงผลงานที่ทีมชาติ Vietnam เอาชนะทีมชาติลาวได้แบบหืดจับว่า แมตช์นี้แค่เล่นกันแบบเตะซ้อมเท่านั้นล่ะ ทุกคนยังไม่ต้องห่วงอีก สองสาม นัดจะค่อยๆเล่นจริง เจอไทยเมื่อไหร่จะเล่นให้ยับเลย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า ไปเจอไทยแล้วโดนเล่นเสมือนเด็กก็ยังจะพอเชื่อได้นะ ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แนวขำขันด้วยว่า มันอาจไม่มีโอกาสได้เจอไทยแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย ส่วนแฟน Vietnam ในลำดับต่อมานี่ได้มองถึงการคว้าสามแต้มเต็มแบบสวยงามในเกมนัดประเดิมสนามของไทยเรานี้ว่า มันยังไม่ทันได้เตะก็รู้กันแล้วล่ะว่าทีมชาติติมอร์นั้นสู้ทีมชาติไทยไม่ได้ แต่พวกเขาก็แพ้แบบนี้ที่ยังดูดีนะ มันดูดีกว่า Vietnam ที่เจอลาวซะอีก รู้สึกว่าชุด U ยี่สิบสอง ของ Vietnam ครั้งนี้มันอ่อนแอจริงๆ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะคว้าเหรียญซีเกมมาได้ไหม ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เชิงพยากรณ์ว่า ในซีเกม สองพันยี่สิบห้า นี้ ไทยจะคว้าแชมป์ได้หลังจากเอาชนะ Vietnam ในรอบชิงชนะเลิศ สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนแฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อว่า ดูไทยเล่นเทียบกับ Vietnam แล้ว มันเป็นคนละระดับกันจริงๆ น่าเบื่อ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวว่า ดู Vietnam เล่นแล้วมันเหนื่อยแทนเลย แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาโต้แย้งอย่างมีอารมณ์ว่า ไทยก็เล่นห่วยนะ จะชมอะไรกันนักนะ ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวด้วยว่า ทำไมถึงไม่เทียบคู่แข่งขันกันดูบ้างล่ะ คิดว่าลาวนั้นอ่อนแอมากเหรอ ที่คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มีความคิดเห็นว่า ติมอร์เนี่ยอ่อนสุดในกลุ่มแล้วจะเอามาเทียบกันทำไม ติมอร์ชนะลาวกับกัมพูชายังไม่ได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ไทยนั้นแค่ภาพลักษณ์ดูดีเท่านั้นล่ะ แต่ถ้าเจอกับทีมที่แข็งๆจุดอ่อนของพวกเขาก็จะต้องโผล่ออกมาทันที ส่วนแฟนบอลเหงียนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกชาว Vietnam ที่ได้มองว่า เจอทีมอ่อนไทยก็ชนะได้เป็นเรื่องปกติละต้องให้พวกเขาได้เจอกับทีมในระดับเดียวกันสักก่อน เจอกับทีมอย่างอินโดนีเซียเมื่อไหร่ก็จะรู้เอง ซึ่งในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ในภูมิภาคอาเซียนตอนนี้เนี่ย อินโดนีเซียถือเป็นทีมที่เล่นด้วยยากที่สุดแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงชัยชนะแบบขาดลอยของไทยในแมตช์นี้ว่า ทีมที่ชนะแบบถล่มทลายแบบนี้เนี่ย มักไปได้แค่รอบรองชนะเลิศเท่านั้นละ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปถึงผลงานของคู่แข่งไทยในเกมแรกนี้ว่า ที่จริงทีมชาติติมอร์ก็สามารถเล่นกันได้ดีอยู่นะในครึ่งเวลาแรกพวกเขามีช่วงที่สามารถกดดันทีมชาติไทยได้เลยด้วยซ้ำ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยว่า จริงๆเลย ติมอร์นั้นมีโอกาสทองอยู่หลายต่อหลายครั้งเพียงแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นมีความเหนือชั้นกว่า การพ่ายแพ้มันจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองต่อไปด้วยว่า ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยถ้าทีมชาติติมอร์สามารถได้ประตูขึ้นนำไปก่อน รูปเกมมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ส่วนแฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงผลงานของทั้งทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติของเขาว่า ผมมองว่าในซีเกมครั้งนี้ทั้งทีมชาติไทยและก็ Vietnam ต่างมีฟอร์มการเล่นที่ยังไม่น่าประทับใจกันนักนะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของไทยที่พวกเขานั้นมีนักเตะที่เด่นกันอยู่หลายคน หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นทีมชาติอินโดนีเซียที่จะได้เหรียญทองไป แต่ว่าในประเด็นนี้คนต่อมานะก็ได้มองว่า ในรุ่น ยู เนี่ย ทีมชาติ Vietnam นั้นคือพ่อของอาเซียนนะ ซึ่งคำว่ารุ่น ยู ในที่นี้เนี่ยเขาก็น่าจะหมายถึงรุ่น ยู สิบหก ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม นั่นเองครับ ที่จากตรงนี้แฟน Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มองด้วยว่า ปีนี้ถ้ากรรมการไม่มีการตัดสินที่ก้ำกึ่ง ทีมชาติ Vietnam ก็น่าที่จะต้องได้แชมป์อีกครั้ง ปีนี้มันเป็นปีของโค้ชคิมซังซิกแล้ว ไทยต้านพลังของฟ้าไม่ได้หรอก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam หลังเกมประเดิมสนามของทัพช้างศึกชุดซีเกมที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมการแข่งขันในแมตช์ต่อไปนั้น ทีมชาติไทยของเราจะกลับมาลงสนามอีกครั้งด้วยการเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนู่นเลย ก็มารอส่งใจเชียร์ทัพช้างศึกชุดนี้ของเรากันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกับเรื่องราวความคิดเห็นของชาวต่างชาติแบบนี้กันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ